สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ราชินีเหรียญนะคะ บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคงนะคะ การงานนะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะชีพจรลงเท้านะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาคนวันอาทิตย์ก็ได้ด้วยเช่นกัน วันนี้นะคะเรียกว่าไม่ว่าคนวันอาทิตย์จะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรียกว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการทำงานนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับงานนะคะเหนื่อยกับหน้าที่ที่ตัวเองทำหรือกำลังเครียดอยู่กับงานก็ได้นะ เรียกว่าวันนี้บางคนก็ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะ หยุดพักก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะ เพราะเป็นไพ่ของการทำงานทั้งนั้นเลยนะคะ คิดวางแผนในเรื่องของงานนะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของงานเตรียมเอกสารนะคะเตรียมในเรื่องของงานสิ่งต่างๆเนาะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะเคร่งเครียดแต่เรียกว่าการงานค่อนข้างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ คนวันอาทิตย์คุณยังควบคุมจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาให้ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่บ้างการเงินก็เช่นกันนะคะ เรียกว่ายังมีในเรื่องของคำว่าการเงินที่ดีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น หรือการเงินหลักๆคนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้นะคะ มีแนวโน้มที่จะมีในเรื่องของคำว่าการเงินที่ดีเกิดขึ้น โชคลาภนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะ ตัวเลขจากสัตว์สี่เท้าจะให้โชคนะคะ ใครที่รอเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าเดินทางแล้วรับทรัพย์ เดินทางแล้วรับโชคเนาะใครที่อาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุน อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ส่วนความรักเนาะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะใครที่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวดูเหมือนช่วงนี้ หันมาดูแลใส่ใจนะคะ กันมากขึ้นกว่าเดิมก็เรียกว่าความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดี แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับคนรักหาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดนะ แต่มีคนคุยไหมก็มีเข้ามา แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนั่นเองเนาะสุขภาพนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการขับรถการเดินทางก็อาจจะปวดปวดเมื่อยเมื่อยตามเนื้อตามตัวอยู่บ้างในช่วงนี้ แต่โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 1 มีเลข 8 และเลข 6 ค่ะ มาดูคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ Tower เลยนะคะ Tower เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าต้องระมัดระวังนะ บางอย่างระมัดระวังแล้วแต่มันอยู่เขาเรียกว่าเหนือการควบคุมนะคะ Tower เนี่ยระวังในเรื่องของอารมณ์ก็แล้วกันนะคะ หรือว่าคำพูดเนาะในวันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องกระทบกระทั่งกันโดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรหลบได้ให้หลบอะไรเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ วันนี้เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีให้เลยนะ พวกไพ่ Tower เนี่ยนะคะ การงานนะคะก็ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของงานนะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของงานเอกสารสิ่งต่างๆ เพราะว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความนะคะ การขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ หรือใครที่เอารถเข้าไฟแนนซ์นะคะ อาจจะมีเรื่องของการต่อภาษีต่อประกันต่อพรบสิ่งต่างๆ ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมในเรื่องของเอกสารก็แล้วกันนะคะ รวมถึงการงานวันนี้เด็กถือไม้เท้ามีการเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามา มีงานใหม่ๆ อาจจะมีงานด่วนงานเร่งนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์เฉพาะหน้างานเฉพาะหน้าเข้ามานะคะ แบบกระทันหัน ใครที่จะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารใดๆ อ่านให้ดีตรวจทานให้ดีเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนิดหนึ่งนะคะ หรือพวกไพ่ Tower เนี่ยเครื่องมือสื่อสารนะคะโน้ตบุ๊กนะคะ Wi-Fi คอมนะคะ เน็ตอาจจะมีปัญหาเกิดการล่มนะคะ โน้ตบุ๊กอาจจะเรียกว่าอาจจะเกิดการเสียนะคะ ข้อมูลมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะดูยุ่งวุ่นวายเนาะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าคุณจัดการได้นะ Justice เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ของคำว่าการจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ วางแผนดีอยู่แล้วเนาะแต่มันมีในเรื่องของคำว่าเสียเงินนะคะ มีเรื่องด่วนนะคะ เสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเข้ามานะคะ เรียกว่าเตรียมตัวไว้แล้วแหละแต่มันมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือนะคะ รายการเข้ามา หรือบางคนการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ ธุรกิจกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกขลาภนะ มีทุกข์แล้วอาจจะมีโชค มีโชคแล้วจะมีทุกข์นะคะ ยังไงก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้บ้างก็แล้วกัน ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจะให้โชคนะคะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะ เพราะอิทธิพลของเด็กไม้เท้าเนาะ ก็เรียกว่าบริวารลูกหลานจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ หรือสิ่งที่เราทุกข์อึดอัดใจเครียดเนี่ยไม่สบายใจเราอาจจะต้องมองหาที่ปรึกษา หาคนพูดคนคุยนะคะ คนที่มีความชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะ เรียกว่าหลบได้หลบนะคะ เพราะว่าการโต้คารมการเถียงกันนะคะ เจ็บทั้งคู่เลยทีเดียวในวันนี้รักมันเหงาจังเลยเนาะ ส่วนคนโสดวันนี้ถือว่ายังโสดอยู่นะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพกินทานอาหารระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆอย่าอั้นฉี่อย่าอั้นเยี่ยวนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกไตอักเสบนะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นั่นเองค่ะ หรือทานอาหารก็อย่ารสจัดจ้านจนเกินไปนะคะ ท้องไส้มันอาจจะรับไม่ไหวนั่นเอง มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้าง อนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข1และเลข1นะคะ ระวังเลขเบิ้ลๆด้วยนะ คนวันจันทร์นะคะ วันนี้แนะนำว่า บ้านเนาะปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีเลยนะโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านนะคะอย่าให้มันดูรกให้มันดูโล่งดูโปร่งนะคะหรือโต๊ะทำงานเนี่ยก็จัดให้เป็นระเบียบนะคะมันจะทำให้ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆเนี่ยทุเลาเบาบางลงได้นะคะเรียกว่าเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะคะหรือวันนี้เนาะเรียกว่าถ้าจะขอพรก็ขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะศาลพระพรหมนะคะสำหรับคนวันจันทร์ มาดูคนวันอังคารบ้างค่ะคนวันอังคารนะคะมันดูเหนื่อยๆจังเลยนะวันนี้นะคะร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะเรียกว่ามันดูไม่กระปี้กระเป๋ามันดูไม่ค่อยสดชื่นนะเพราะว่าบางคนอาจจะป่วยอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะเรียกว่าร้อนๆหนาวๆเหลือเกินเนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะยังไงก็ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพหลักๆเลยเพราะฉะนั้นหันมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะห่มผ้าให้อุ่นนะคะนะแล้วก็ใส่ถุงเท้าอะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนการงานเนี่ยนะคะเรียกว่าวันนี้มันเหนื่อยๆนะมันเบื่อๆมันเซ็งๆนะคะเรียกว่าบางคนก็อยู่ในช่วงของการหยุดพักแต่ก็อาจจะแบบยังเครียดยังกังวลในเรื่องของงานอยู่นะหรือใครที่รองานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีนะคะวันนี้คนวันอังคารนะคะอย่าทำตัวเคร่งเครียดนะต้องทำตัวให้กระฉับกระเฉงให้ดูสดใสร่าเริงนะคะเพื่อที่จะได้ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานถือว่ายังมีความมั่นคงอยู่เนาะแต่เบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะส่วนการค้าขายวันนี้อาจจะมีออเดอร์นะคะแบบฟุกๆแบบโป๊ะๆปังๆเข้ามาด้วยค่ะโชคลาภนะคะมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารหรือใครที่การเงินตึงมืออยู่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะแต่ยังไงก็การเงินวางแผนให้ดีนะคะส่วนความรักนะคะวันนี้ยังถือว่าประคับประคองกันไปได้ด้วยดีนะคะบริวารลูกหลานนะคะจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้หรือบางบ้านบางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้ด้วยนะคะคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าถ้าคุณอยากจะพบรักดีๆคุณต้องออกไปเจอผู้คนสังคมบ้างนะแล้วก็ทำตัวให้ดูสดใสร่าเริงยิ้มแย้มบ้างนะคะอย่าเคร่งอย่าเครียดอย่าหน้าตาบึ้งตึงจนเกินไปนะเดี๋ยวจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นั่นเองค่ะสุขภาพก็เหมือนที่บอกนะคะคนวันอังคารทีนี้มาดูซิไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะนี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะเดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข5และเลข9ค่ะวันนี้คนวันอังคารถ้าจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะหรือขอพรกับองค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะคนวันพุธ8ดาบเนาะเป็นไพ่ของความทุกข์อึดอัดพวก8ดาบเนี่ยคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางนะคิดแล้วคิดอีกนะคะคิดในเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียกว่า เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลุยกล้าลงมือทำนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนาะหรือยังไม่เกิดขึ้นนะคะอย่าไปวิตกกังวลก่อนนะเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีให้มันจะทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่นะคะสุขภาพจิตย่ำแย่มันก็จะส่งผลถึงสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรมหรือเสื่อมโทรมได้นั่นเองนะคะให้เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนเก่งนะไม่มีอะไรที่คุณเคลียร์ไม่ได้จัดการไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่าทุกๆอย่างมันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเร่งรีบรีบร้อนไม่ได้นะคะแล้วก็การคิดด้านลบๆมันก็จะดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันพุธนะพาตัวเองนะคะออกจากจุดที่มีพลังงานลบๆเนาะไปทำบุญก็ได้นะคะเดินทางไปทำบุญนะคะหรือว่าไปขอพรไปไหว้พระนะคะ ไปนั่งในสถานที่ที่แบบอาจจะชิลๆเนาะที่มีต้นไม้เขียวๆนะคะสวนสาธารณะนะคะหรือร้านคาเฟ่ก็ได้นะมันจะทำให้ มีสภาวะจิตใจที่เบิกบานนะคะเรียกว่ามากขึ้นการงานวันนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยๆนะเบื่อๆนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรองานหรือบางคนเนี่ยนะคะคือมันยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะก็เรียกว่าช่วงนี้บ่นไปทำไปก็แล้วกันนะคะในเรื่องของงานการค้าการขายยังถือว่าประคับประคองไปได้นะคะส่วนการเงินเนาะค่อนข้างจะเครียดนะการเงินค่อนข้างจะตึงนะคะบางคนนี่ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือบางคนเนี่ยนะคะถามว่ามีคนช่วยในเรื่องของการเงินไหม6เหรียญถือว่ามีคนเข้ามาช่วยนะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายเพราะสุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะคะ ส่วนความรักวันนี้คนวันพุธไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักนะเพราะอิทธิพลของดาบทั้งนั้นเลยบางคู่ก็เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะคะไปเสริมบุญนะคะในเรื่องของความรักโดยการจูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันบุญเล็กบุญน้อยนะคะได้หมดเลยนะคะแล้วก็พยายามมองหากิจกรรมทำร่วมกันด้วยนะมันจะได้ทำให้ เรียกว่าชีวิตคู่นะคะมันไม่ได้จืดชืดหรือมันไม่ได้หงอยเหงาจนเกินไปเนาะไม่ใช่อยู่กันคนละมุมห้องคนละมุมบ้านนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าปิดกั้นตัวเองนะบางคนอาจจะเพิ่งเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักหรือบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาคุยแหละแต่รู้สึกว่า ยังไม่พร้อมที่จะ เรียกว่าสานความสัมพันธ์หรือว่าพูดคุยกับใครแบบชัดเจนนะคะสุขภาพช่วงนี้8ดาบเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ มาดูซิไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะคนวันพุธเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข1และเลข6นะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะคนวันพฤหัสแฮงแมนนะคะทุกข์อึดอัดเครียดกดดันนะคะแต่แฮงแมนเหมือนที่บอกทุกครั้งนะทุกข์ไม่ได้เต็มที่นะคะแต่สุขไม่ได้เต็มร้อยวันนี้อะไรที่ยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นบ้างนะคะตรงเกินไปนะคะไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างชัยชนะที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะบางเรื่องบางราวนะคะก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยกันบ้างเนาะเรียกว่าแค้นไปนะคะสุดท้ายก็ทุกข์ใจที่ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะเรียกว่าให้ใจเย็นๆวางแผนให้ดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนไหนที่เรายังแก้ไขไม่ได้วางเอาไว้ก่อนส่วนไหนที่เราพอทำได้ทำไปก่อนนะคะอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปดื้อทำในสิ่งที่มันยังไม่ได้ถึงเวลาน่ะนะคะไม่ใช่ใครเตือนใครบอกไม่ฟังอะไรเลยเนาะต้องรับฟังนะคะรับฟังคำเตือนคำแนะนำจากคนรอบข้างบ้างแล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าเรียกว่า5ดาบเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อนะดื้อเงียบด้วยนะคะฟังแต่ไม่ค่อยจะทำตามยึดมั่นเชื่อมั่นในอุดมการณ์ในหลักการของตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วเนาะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยใจนะคะแล้วก็วันนี้ระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเราด้วยนะคะ แต่คนวันพฤหัสอิทธิพลของ10ถ้วยยังถือว่าได้กำลังใจที่ดีนะยังมีคนที่คอยให้กำลังใจยังมีครอบครัวนะคะเป็น safe zone ที่ดีแต่ในเรื่องของงานนี้ค่อนข้างจะเครียดเลยนะวันนี้เรียกว่างานเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนถูกดองงานน่ะนะคะในช่วงนี้ Hanged Man เนาะเหมือนถูกดองงานนะคะทำอะไรมันดูติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะคะ ก็เกิดจากความเครียดด้วยส่วนหนึ่งมันก็เลยดึงพลังงานแย่ๆเข้ามาหรือเกิดจากความดื้อของตัวเรานั่นแหละนะเหมือนที่บอกบางสิ่งบางอย่างยืดหยุ่นบ้างนะคะอย่าตึงจนเกินไปไม่ได้ส่งผลดีให้ การเงินนะคะการเงินก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะหนี้สินรุมเร้าเข้ามาอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินสิ่งต่างๆแต่ถามว่าเคลียร์ได้ไหมคุยกับเจ้าหนี้ได้ไหมเคลียร์ได้คุยได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนั่นเองเพราะฉะนั้นการวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันนะแต่ส่วนใหญ่คนวันพฤหัสการเงินไม่ได้ไปไหนหรอก10ถ้วยหมดไปกับครอบครัวซะมากกว่านะคะหรือด้วยความใจดีของตัวเองอ่ะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะจนลืมดูเนาะว่าตัวเองเอาไหวหรือเปล่านะคะบางครั้งไปแบกภาระของคนอื่นมาไว้ที่บ่าตัวเองแบบเต็มๆเลยอันนี้ก็ต้องระวังโชคลาภอยากจะบอกว่าไม่มีโชคนะไม่อยากจะแนะนำให้เสี่ยงโชคด้วยนะคะความรักนะคะความรักเนี่ยบางคู่นะคะก็เรียกว่า ยังถือว่า คือความรักเนี่ยมันเหนื่อยมันเหงามันอ้างว้างมันโดดเดี่ยว ความรักมันเหนื่อยๆนะแต่ก็ถามว่ารักกันไหมก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะแต่บางทีตัวคุณนะค่อนข้างจะดื้อเนาะมันก็เลยทำให้บางอย่างคุณไม่ได้รับรู้รับฟังนะคะในสิ่งที่คนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยพูดหรือว่าแนะนำเอาเลยมันก็เลยทำให้เรียกว่าความรักมันค่อนข้างจะดูอึมครึมนะคะแต่ถามว่า รักๆเลิกๆแล้วการตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะคนโสดวันนี้นะคะเรียกว่าคุณยังครองความโสดอยู่ก็แล้วกันนะเพราะว่ามันมีเรื่องเครียดเยอะแยะมากมายเนาะคุณอาจจะยังไม่อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะ อ่ะวันนี้10ถ้วยเข้ามานะ คนไหนที่มีปัญหากันลองหันหน้าปรับความเข้าใจกันนะคะมองหากิจกรรมทำร่วมกันพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าทานข้าวในบ้านร่วมกันบ้างมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แฮปปี้มีความสุขมากขึ้นก็ได้นะถ้าสุขภาพวันนี้เกิดจากความเครียดนะคะเครียดปวดบ่าปวดไหล่นะคะบางคนเป็นโรคเครียดสะสมบางคนเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายเลยทีเดียวนะด้วยอะไรสุขภาพจิตย่ำแย่นะคะสุขภาพร่างกายมันก็อ่อนแอตามไปด้วยนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข5และเลข0ค่ะ วันนี้ถ้าจะทำบุญแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพฤหัสค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างจ้า คนวันศุกร์คิงไม้เท้านะคะ ความคิดนะคะ การวางแผน สามไม้เท้าการตัดสินใจนะคะ เรียกว่าสามไม้เท้านี่จะเกี่ยวข้องกับงานติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะคะ เรียกว่าบางคนนี่ทำงานหลากหลายหน้าที่นะทำงานหลายอย่างวันหยุดอาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนหรือพักผ่อนก็ไม่ได้ค่อยได้เต็มที่นะในสมองเนี่ยนะคะในความคิดเนี่ยยังมีในเรื่องของงานอยู่เลยนะยังมีในเรื่องของการวางแผนจะเอายังไงดีนะคะ ในเรื่องของงานจะตัดสินใจแบบไหนดี ใครที่ตกงานว่างงานอยู่ในช่วงของการรอนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังรอคอยที่จะเดินทางนะคะ รอคอยข่าวดีจากทางไกล แต่มันเป็นไพ่ของคำว่ารอทางนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าทำในส่วนที่เราพอจะทำได้นะคะ เรียกว่าให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ อะไรที่รออยู่ก็ใจเย็นๆก็แล้วกัน เพราะสี่ดาบเห็นไหมเป็นบางคนนี่เก็บตัวอยู่บ้านเงียบปิดบ้านเงียบนะ ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงๆนะ แต่ก็เรียกว่ายังพอจัดการบริหารได้นะคะ ยังพอที่จะผ่านไปได้ในเรื่องของการเงิน แต่ก็ดูคนวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะวางแผนในเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการหาเงินนะคะ ในการหาเงินกันในการสร้างรายได้เพิ่มในช่วงนี้นะคะ โชคลาภมีจากงานซะมากกว่า หรือว่ามีจากลูกค้านะคะมากกว่า ส่วนความรักนะคะ รักช่วงนี้มันเหงาจังนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าบางคู่เนี่ยต่างคนต่างก็มีเรื่องเครียดๆมีในเรื่องของงานอยู่ มันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ หวือหวาในเรื่องของความรักนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้ยังโสดสนิทเลยทีเดียวค่ะ สุขภาพสี่ดาบเนาะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะคะ หรือบางคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวข่าวนะคะ งานขาวดำเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกัน มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ เลิกเครียดได้แล้วค่ะไพ่บอกแบบนั้นนะ เลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข3มีเลข4สำหรับคนที่ชอบนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายค่ะ วันนี้คนวันศุกร์นะคะตำแหน่งห้องนอนเนี่ยพยายามเปิดเนาะเปิดหน้าต่างนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดห้องให้มันดูโล่งดูโปร่งนะคะ มันจะเป็นการเสริมนะคะ เสริมดวงชะตาของคนวันศุกร์ด้วยค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์ The Empress อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่ามั่นคงมั่งคั่งเลยทีเดียวนะ Temperance นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับติดต่อสื่อสารถือว่า โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของงานการค้าขายวันนี้นะ ขยันเข้าไว้อดทนเข้าไว้สู้เข้าไว้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่เหนื่อยนะคะก็คุ้มค่ากันนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรมันมีในเรื่องของการแข่งขันเข้ามา เพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นหรือว่าการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าหยุดต่อการเรียนรู้ อย่าหยุดต่อการพัฒนาตัวเองนะคะ เรียกว่าเปิดโลกให้กว้างขึ้นนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ที่มีเข้ามานะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะ เรียกว่าในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความจำเป็นมากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ยังมีงานทำอยู่ถือว่างานโดดเด่นงานมั่นคงนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดี การค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีออเดอร์แบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินถือว่ายังคล่องมือนะ ยังมีรายได้เข้ามา ยังมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ เรียกว่ายังหมุนเงินได้ทันก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าขยันเข้าไว้ค่ะ มีแนวโน้มที่การเงินจะดีขึ้นนะคะ หรือถ้าใครที่การเงินตึงมือก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โชคลาภนะคะ มีโชคจากการเดินทาง เพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้บ้างนะคะ หรือถ้ามีตัวเลขก็สลับไปสลับมาให้ดีก็แล้วกันนะ ส่วนความรักถือว่าโดยภาพรวมเป็นรักที่ดีนะ ไพ่ The Empress เป็นไพ่ของความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ก็เรียกว่ากลับมาทำความเข้าใจกันได้ในทุกครั้งนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนจะมีคนคุยๆเข้ามานะ แต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะ ช่วงแขนบางคนอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะจำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข3 มีเลข4 และเลข7ค่ะ วันนี้คนวันเสาร์นะคะ ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอพรกับคุณแม่หรือว่าขอพรกับพระแม่อุมานะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ